ยังไม่หายทั้งอ่ามเลยนี่
โอ้
ตายหมดเลย
ไม่ค่อยสวยว่ะ
แต่ว่าฟ้าพูดงาม
อากาศร้อนๆออกมาหาวันไหนก่อนพี่น้อง หวานลงไปแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บดูเม็ดก่อน
หางาม
เอาไว้ตั้งนานไม่เห็นมีเม็ดพี่น้องลงดูก่อน ทันไหมนะ อู้ น้ำอย่างอ้น ฮ่า ได้แล้วพี่น้อง หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม พอได้ตามน้ำพริก ไหน
มกกินเขา
โอ้ จับน้องเหนี่นะ
นอกแห โอ้ อาเอ้ยไปอยู่ในกับ รอยตีนพอดีเลยโอ้ กำบึบเลยเหรอเว้ย
ฮ่า จับปลาสองมือแล้วที่นี่ ส่วนปลาขาว พอได้ตามน้ำพริก ได้เลยพี่น้อง ได้อีกแล้วหมาอีกแล้ว ได้อีกแล้ว โอ้ ได้ทุกชาติเลยพี่น้อง
ข้าวข้าว
ได้อีกเลยพี่น้อง นี่ปลาดุก
ตาย
โอ้โห หมาแท้
ตายตายตายลูกเก็บได้หมดเลย
อ้าว เอาหมอไล่แทะตรงนี้ อยู่เดิมนี่ ได้อีกแล้วปลาหมอปลาหมอ นางพยาบาล โอ้โห นักเปียะ
นับเปี้ยมึงได้สามตัวขาว
<laughs> ก่อไฟปิ้งปลากินเขากันพี่น้องอยู่เขาแล้ว
ว่าขาวถ้ารุ่นนี้อยู่แหงเบ้อ
มุกกันเลยเลยเนาะ <laughs> ไม่ต้องปิ้งเลย มุกเลย ไก่จะสุกแล้วพี่น้อง เริ่มเหลืองแล้ว ปลาสุกแล้วพี่น้อง ขูดๆเอาตรงดำๆออกนี่ ชิมชิม
ตัวใหญ่ดีเราให้กลางแสงมากสุด
อืม ปาด ยอด แซ่บแซ่บแซ่บ อืมอร่อย
เด้อเด้อ
อืม
ดีดอกตัวใหญ่กลางแรมเว้ย กินเก็ตมันนี่แหละ
กูไข่ปลา อืม อืม โอ้ยร้อน อืม สุดยอด อืม น้ำพริกเปรี้ยว เปรี้ยวดีใส่มะขามเปียก
ปลาย่างดำปี
พยางดอกมก ลองหนังออกมาเนื้อขาวจั๊วะ
กินมาสิต้องไปหาหมอไปน่ะ
ไข่
อืมเป็นไข่
กลับมาถึงบ้านแล้วครับพี่น้อง พอดีเบ็ดมืด นี่ครับผลงาน วันนี้ ได้พอต้มอยู่